สวัสดีค่ะนักเรียนเรากลับมาพบกับครูเดียในรายวิชาสุขาศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกอีกเช่นเคยนะคะ เอ๊ะนักเรียนยังจำกันได้ไหมคะว่าเราได้เรียนเรื่องอะไรกันไปแล้วบ้าง ใช่แล้วค่ะเรื่องที่เราได้เรียนไปแล้วนั้นเรื่องแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะ สองค่ะจะเป็นเรื่องพฤติกรรมในการรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมค่ะ และสุดท้ายค่ะ สาม ก็จะเป็นเรื่องโรคติดต่อที่สำคัญในประเทศไทยและโรคที่เราได้เรียนไปนั้นคือโรคไข้หวัดนกและโรคไข้เลือดออกนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถนำเรื่องที่เราได้เรียนไปปรับใช้เพื่อเป็นการสร้างเสริมสุขภาพและช่วยป้องกันโรคได้นะคะ สำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะได้เรียนรู้กันนั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตค่ะ นักเรียนอยากรู้หรือยังคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน ถ้าอยากรู้แล้วงั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน อ่านักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง ภัยธรรมชาติค่ะ ภัยธรรมชาติที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้คืออุทกภัยและวาตภัยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันค่ะว่าภัยธรรมชาตินั้นคืออะไร ภัยธรรมชาติคืออันตรายที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวจากการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติค่ะ ซึ่งมีความรุนแรงที่สามารถส่งผลเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินได้เลยนะคะ ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นมีหลายรูปแบบค่ะเช่นอุทกภัย หรือน้ำท่วมค่ะหรือจะเป็นภัยที่เกี่ยวข้องกับลมพายุหรือเรียกว่าวาตภัยค่ะ แล้วยังมีแผ่นดินไหว และสึนามิ ที่เป็นภัยธรรมชาติด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ภัยธรรมชาติแรกกันเลยนะคะ คืออุทกภัยค่ะ อุทกภัยคือภัยที่เกิดขึ้นจากน้ำค่ะ เช่นน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมเป็นปรากฏการณ์ที่ระดับน้ำสูงขึ้นกว่าปกติค่ะ ซึ่งพบได้ทั้งบริเวณชายฝั่งทะเลและมหาสมุทรค่ะ หรือจะเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำลำคลอง ซึ่งสาเหตุของการเกิดอุทกภัยคือเกิดจากน้ำป่าไหลหลาก และน้ำท่วมฉับพลันค่ะ ส่วนใหญ่เกิดจากลมพายุ และฝนที่ตกหนักติดต่อกันหลายวัน จึงทำให้น้ำไม่สามารถระบายได้ทันค่ะ หรือเกิดจากเขื่อนพัง หรือจะเป็นน้ำในแม่น้ำลำคลองล้นตลิ่ง ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดอุทกภัย หรือน้ำท่วมนั่นเองค่ะ และเมื่อเกิดอุทกภัยหรือน้ำท่วมแล้ว เราก็ควรที่จะมีวิธีการเตรียมความพร้อม และการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยกันนะคะ งั้นเราไปดูวิธีการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุทกภัย หรือน้ำท่วมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ
เรามาดูการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุทกภัยหรือน้ำท่วมกันนะคะ เรามาดูการเตรียมความพร้อมก่อนเกิดอุทกภัยกันนะคะ หนึ่งค่ะ เราควรที่จะติดตามสภาพอากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอยู่เสมอนะคะ เพื่อให้ทราบความเปลี่ยนแปลงของสภาพดินฟ้าอากาศค่ะ และควรที่จะเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่เสมอนะคะ สองค่ะ ควรที่จะเชื่อฟังคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยา หรือประกาศเตือนภัยน้ำท่วมของทางราชการ และปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดนะคะ สามค่ะ เราควรที่จะเตรียมกระสอบทรายเพื่อทำคันกั้นน้ำ และอพยพไปอยู่ในอาคารที่มีความสูงและมีความแข็งแรงค่ะ สี่ค่ะ ควรจัดเตรียมเชื้อเพลิง อาหารแห้ง และน้ำดื่มสำรองไว้ใช้นะคะ ห้าค่ะ ควรเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้เพื่อรับมือกับการเกิดอุทกภัยอยู่เสมอค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ยาสามัญประจำบ้าน หรือยารักษาโรคค่ะ หรือจะเป็นรองเท้าบูทยางค่ะ หรือจะเป็นไฟฉายเป็นต้นนะคะ สาม ค่ะ ควรสวมรองเท้าบูททุกครั้งเมื่อเดินลุยน้ำนะคะ เพื่อป้องกันสัตว์มีพิษ ซึ่งอาจจะมากับกระแสน้ำ หรือหนีจากน้ำท่วมขังขึ้นมาอาศัยอยู่บนดินค่ะ เช่น งู ตะขาบ หรือแมงป่องค่ะ การสวมรองเท้าบูทยางจะช่วยป้องกันการเกิดโรคผิวหนังจากน้ำที่สกปรก และป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายทางบาดแผลที่ผิวหนังด้วยนะคะ สี่ ค่ะ บริโภคอาหารและน้ำดื่มที่สะอาด หรือต้มสุกค่ะ เพื่อป้องกันโรคในระบบทางเดินอาหารค่ะ ห้า ค่ะ ติดตามเหตุการณ์อย่างใกล้ชิด และติดตามคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ หก ค่ะ เตรียมความพร้อมที่จะอพยพไปในที่ที่ปลอดภัยเมื่อเกิดสถานการณ์คับขันค่ะ เจ็ด ค่ะ ให้นึกถึงความปลอดภัยของชีวิตมากกว่าทรัพย์สินนะคะ เรามาดูการเตรียมความพร้อมหลังเกิดอุทกภัยกันต่อเลยนะคะ หนึ่ง ค่ะ ควรที่จะเก็บกวาดซากความเสียหาย และทำความสะอาดบ้านเรือนค่ะ สอง ค่ะ เมื่อเจอซากสัตว์ตายให้รีบกลบฝังโดยเร็ว เพื่อป้องกันโรคระบาดค่ะ และ สาม ค่ะ ติดตามประกาศจากทางราชการ และปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นการเตรียมความพร้อม และการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากการเกิดอุทกภัยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน วิธีการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากอุทกภัย หรือน้ำท่วมค่ะ เมื่อเกิดภัยแล้ว เราควรที่จะมีวิธีการปฏิบัติตน เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือจากภัยธรรมชาติ เพื่อให้ตนเองปลอดภัย และให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดนะคะ เรามาต่อกันที่ภัยธรรมชาติต่อมาเลยนะคะ คือวาตภัยค่ะ วาตภัยหรือพายุ เป็นภัยธรรมชาติที่เกิดจากการมีลมพัดด้วยความเร็วและความรุนแรง ส่วนใหญ่มักเกิดในช่วงฤดูฝนค่ะ พายุหรือวาตภัยแบ่งได้สามประเภทค่ะ คือ หนึ่ง ค่ะ พายุฝนฟ้าคะนอง สอง ค่ะ พายุหมุนเขตร้อน และสุดท้ายค่ะ สาม ค่ะ พายุทอร์นาโดค่ะ ซึ่งความเร็วของพายุสามารถสร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินได้นะคะ งั้นเราไปดูวิธีการเตรียมความพร้อม และการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากวาตภัยกันค่ะ ว่าจะมีวิธีการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยกันอย่างไรบ้างค่ะ ไปดูกันค่ะ
เรามาดูการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากวาตภัยหรือพายุกันนะคะ เรามาดูการเตรียมความพร้อมก่อนเกิดวาตภัยกันก่อนเลยค่ะ หนึ่งค่ะ ติดตามรายงานสภาพอากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา และทางราชการอยู่เสมอนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือได้ทันท่วงทีค่ะ สองค่ะ รู้จักสังเกตลักษณะสภาพอากาศก่อนเกิดพายุ เช่น อากาศร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายวัน ลมสงบ ความชื้นในอากาศสูงทำให้รู้สึกเหนียวตัว ท้องฟ้ามืดครึ้มมีเมฆมากค่ะ สามค่ะ ควรที่จะตรวจสอบบ้านเรือนและดูแลซ่อมแซมให้มั่นคง แข็งแรงอยู่เสมอนะคะ สี่ค่ะ เมื่อเข้าสู่ฤดูฝน ควรเตรียมอุปกรณ์สิ่งของที่จำเป็น เช่น ไฟฉาย เทียนไข ยารักษาโรคไว้ให้พร้อมด้วยนะคะ เรามาดูการเตรียมความพร้อมเมื่อเกิดวาตภัยกันต่อเลยค่ะ หนึ่งค่ะ อย่าตกใจ มีสติ ป้องกันตนเองให้ปลอดภัยค่ะ สองค่ะ ไม่ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าและแก๊สทุกชนิดนะคะ สามค่ะ ไม่หลบอยู่ใต้ต้นไม้ หรือป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ เพราะอาจจะทำให้ล้มมาทับได้ค่ะ สี่ค่ะ ถ้าอยู่ในบ้านหรืออาคารควรออกห่างจากหน้าต่าง หรือวัสดุอื่นๆที่อาจหล่นทับค่ะ ห้า ค่ะ ถ้าอยู่นอกบ้านควรเข้าไปอยู่ในบ้านหรืออาคาร หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้สายไฟนะคะ เรามาดูการเตรียมความพร้อมหลังเกิดวาตภัยกันนะคะ หนึ่ง ค่ะ ตรวจสอบความปลอดภัยของตนเองและคนรอบข้างค่ะ สอง ค่ะ รีบออกจากบ้านหรืออาคารเพื่อป้องกันการถล่มค่ะ และ สาม ค่ะ ติดตามประกาศจากทางราชการและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นการเตรียมความพร้อมและการปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากวาตภัยหรือพายุนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ การปฏิบัติตนเพื่อความปลอดภัยจากวาตภัยหรือพายุ เราจะต้องมีวิธีการเตรียมความพร้อมอยู่เสมอนะคะ เพราะภัยธรรมชาติมักเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ หากเราไม่มีการเตรียมความพร้อม ก็จะส่งผลทำให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินค่ะ และก็ยังจะส่งผลกระทบต่อร่างกาย จิตใจ และสังคมด้วยนะคะ การที่เราได้เรียนรู้วิธีการปฏิบัติตนอย่างถูกวิธีในการเตรียมตัวรับมือกับภัยธรรมชาตินั้น ก็จะทำให้เกิดความปลอดภัย และช่วยลดความเสียหายได้เป็นอย่างมากเลยนะคะ และสำหรับวันนี้ครูมีใบกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ทำกันด้วยนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะไปทำความเข้าใจใบกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว งั้นเราไปทำความเข้าใจใบกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรามาทำความเข้าใจใบกิจกรรมกันนะคะ ใบกิจกรรมนี้จะเป็นวิชาสุขศึกษารหัส สองสี่หนึ่ง ค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ใบกิจกรรมนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องภัยธรรมชาติ จะเป็นอุทกภัยและวาตภัยค่ะ เรามาดูคำชี้แจงกันนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนบันทึกประวัติการประสบภัยธรรมชาติของตนเอง และตอบคำถามลงในแบบบันทึกค่ะ ตรงที่ลูกศรสีส้มกระพริบนี้จะเป็นแบบบันทึกประวัติการประสบภัยธรรมชาตินะคะ นักเรียนสามารถติ๊กถูกได้ที่ภัยธรรมชาติที่นักเรียนได้ประสบนะคะ และตอบคำถามข้อสองและข้อสามนะคะ เมื่อนักเรียนทำใบกิจกรรมเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ให้ชัดเจนด้วยนะคะ สำหรับนักเรียนคนใดไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมนี้มาได้ นักเรียนสามารถทำใบกิจกรรมนี้ได้ในกระดาษ เอ สี่ และอย่าลืมถ่ายรูปใบกิจกรรม ส่งกลับมาให้คุณครูในแพลตฟอร์ม และตามระยะเวลาที่ครูกำหนดด้วยนะคะ
อ่า ใบกิจกรรมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนทำใบกิจกรรมเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปใบกิจกรรมส่งกลับมาให้คุณครูในแพลตฟอร์ม และตามระยะเวลาที่ครูกำหนดด้วยนะคะ แต่สำหรับนักเรียนคนใดยังสงสัย หรือไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ใบความรู้ และคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย